ข้าวมื้อแรกบนเขาหลวงสุโขทัย ปลากระป๋องโรซี่
อ๋อเขาให้เว้นห่างจากเสาอันนี้ไฟสวิตช์ไฟ
จะไปเอาแผ่นรองนอนใช่ไหม ฝากซื้อน้ำด้วยนะ
ไม่เป็นไรมั้ง นี่ไงขึ้นมาแล้ว
วันนี้เก็บไปนะครับ
ครับ
เอาขยะมาตอนเช้านะครับ
พี่มีน้ำน้ำเปล่าไหมครับมีน้ำไหมครับ
มีมีครับ
ขวดเท่าไหร่ครับ
ขวดละสามเก้า
เอาสองขวดครับ
น้ำสองขวดนะครับ ขวดละสามสิบห้าบาท
ฟังผิดหรือเปล่าลองฟัง
อ๋อภูกระดึงก็สามสิบนะ
เออใช่แต่มันขวดมันก็ขวดใหญ่ไม่ใช่เหรอ
อืมภู ขวดใหญ่หกสิบ
โอ้แกดูลืม
มาดูห้องน้ำกันนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำส้วมซึม แต่ไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่า อือหือ น้ำไม่มีเลย ห้องอาบน้ำแต่ไม่มีน้ำ น้ำก้นถังมาก อืม ห้องน้ำที่ไม่มีน้ำมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นเผื่อว่าฝนจะตกแล้วก็
แล้วก็ทำคน
ก็จะอาบน้ำฝนไปเลยนะ <laughs> เอาก็จริงอ่ะ มันไม่มีน้ำจะให้ทำยังไงอ่ะ ผู้พิชิตยอดเขาหลวงนะครับ สูง หนึ่งพันสองร้อยเมตร
เออถ่ายไว้หน่อย ถ่ายไม่ใช่ไม่ถ่ายเลย
ถ่ายละ
จะนอนก็ตื่นที่สี่ที่ห้าช่วยงานที่ไหนได้
พระอาทิตย์ขึ้นวันที่ สิบสอง
ตีสี่ยังไม่ได้นอนตีห้า
อุณหภูมิสูงสุด สิบแปดจุดห้า
ตีห้าก็นอนไม่ได้แล้วพวกแขกมาเงี้ยมันนอนได้ไงวะ
องศาเซลเซียส โอ้ให้ต่ำสุด ต่ำสุด สิบแปดจุดห้า สูงสุด สามสิบสาม
เอาบองกันซามาแต่ทางไหนเจ้า
เดี๋ยวเราจะเดินไปชมผาต่างๆนะครับ ผาภูกา แม่ย่านารายณ์ชมปัง ไม้กระดอง ทางเดินก็จะประมาณนี้ จากเวลาตอนนี้นะครับ ห้าโมงกว่า ถ้าไปเขาแม่ย่า มันเจ็ดร้อยเกือบโลเลย เขาภูกาก็สองกิโล ไม่ไปแน่นอน มี ทางเดียวที่เป็นไปได้ผานารายณ์ สองร้อยเมตร มาแล้วครับ ผา
โอ้ยต้ามีที่นั่งด้วยป่ะ
นารายณ์
นั่งลง อุ้ยต้าสวย
สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เมตรครับ
นี่ไงต้าหมอกอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูวิวก่อน โอ้โห สวยงาม เขาไม่ให้คนลงไปตรงนั้นเหรอ
อ๋อแกก็ดูหน่อยมัน dangerous เนี่ย
เม่นมาละ บ่แม่นห้ามขาย
แกว่าเขาเอาหินสามก้อนมาตั้งไว้เพราะไม่
น้ำ
ต้าต้าต้า เฮ้ยต้าอย่าขึ้นไปอันตราย
ได้อยู่
ต้าต้าต้า
อยู่ข้างบนก็จะประมาณนี้ ด้านล่างมันก็จะมีลงไปแบบนี้นะครับ แต่ก็ไม่ควรลงไปนะ ว่ามันดูอันตราย ตรงนี้จะมีเจดีย์ทองคำ
ใครก็อะไรอยู่ตัวสองพันสองร้อยสองพันสองร้อยยี่สิบ
ไปมันก็ทางเดียวกันนั่นแหละ
เนาะ แต่มันอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่ามันจะเห็นน่าจะเห็นเขาว่า มันน่าจะเห็นพระอาทิตย์ตก
ยังไงมันก็เป็นโอกาส นี่แหละมั้งที่เขามาสไลด์กันนะ ขากลับอะ
มันไม่ยากไม่ใช่เหรอ อันนั้นมันไป ไม่ยากอันนั้นไปอะไร
ไม่รู้อ่านไม่ออกผาอะไรสักอย่าง
อือหือ
แล้วเขาแบกเหล็กขึ้นมายังไงวะ
เขาใส่หอขึ้นมา
ไม่ใช่นู่นเหรอ
โอ้ไม่ยากไปโผล่นู่น
ไม่ใช่นู่นเหรอ
โอ้กระบอกลาอันนั้นต้องเป็นนั่นแน่เลย อะไรนะ
อ๋อไออีกอันหนึ่งบาร์พ่อปู่
ไปใช่ไหมไม่ยากนี่
หกร้อยแปดสิบแป๊บเดียว ไอ้นี่มันชื่ออะไรนะ ไปด้วยกันไหม
ไม่เห็นเลยขอโทษ
ทางเดินไปผาแม่ย่าบรรยากาศก็จะร่มรื่น ครับต้นไม้สูงเพียบเลย โอ้โหเดินมาล้าทั้งวัน มาเจอ
เราต้องเดินขึ้นอีก
ต้องมาเจอนี่อีก ขาที่อยู่ในกางเกงสั่นไปหมดแล้วนะ สั่นจนไม่รู้ว่าจะสั่นยังไงแล้ว
เห็นไหม
เริ่มเห็นแสงสว่างแล้วนะครับ
นั่นไงก้อนหินแล้วนี่
ก็คงจะเป็นก้อนหินด้านบนนั่นแหละ
ก็คงหมดแค่นั้นแหละ
ดอกไม้ริมทาง
พลาดหรอก โอ้ย
ใช่จริงๆด้วย ภูกาไปอีก หนึ่งจุดสอง กิโล เจดี เจ็ดร้อย เจดีอยู่ตรงไหนวะ
ข้างล่างลงไปข้างล่าง
ไม่ใช่นู่นเหรอภูกา
บัวละ
นู่นนะภูกา ครับ
เห็ดอะไรวะ เออ เหมือนจังมันดอกกุหลาบเลยดู แล้วเราจะมากี่โมงอาพระอาทิตย์ตกดินทุ่มทุ่มหนึ่งกันนะโอ้
นั่นแหละ สไลด์ลงครับตอนนี้ ทาง ลาดชันแล้วก็ลื่นมาก นี่นะครับเต็นท์ของเรากางเสร็จไปตั้งแต่ยามเย็นนะฮะ
ตั้งแต่โคตรแดดเลย
ก็ไม่รู้จะเลือกที่ไหนแล้วแหละก็เอากลางแจ้งไปเลย พื้นที่ก็ไม่ได้เยอะนะครับพื้นที่แต่ก็ รองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวให้แมนไปสำรวจน้ำในห้องน้ำก่อน เดี๋ยวเราจะทำอาหารเย็นกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีก็หุงข้าวก่อนแล้วกัน
คิดไม่ออก
เสบียงต้องหมดก่อน
กินก่อนที่จะเอาลงไป เอาลงสักหน่อยสิตา
อยู่ป่าเหมือนอยู่บ้านนะครับ มีไก่ด้วย ตอนนี้ก็รอข้าวสุกนะครับ เดี๋ยว มื้อเย็นของเราวันนี้ก็จะเป็น ปลากระป๋อง แล้วก็ค่อยดูอีกทีนึงว่าตอนดึกมันจะหิวไหม เพราะว่า ประกอบอาหารเยอะเนี่ยมันก็ต้องใช้น้ำ แล้วก็ ต้องเผื่อไว้ล้างถ้วยล้างจานด้วย น้ำมันไม่มี ต้องรอน้ำฝนอย่างเดียว
เห็นไหมต้าแต่ว่าน้ำมัน
ให้ได้กินเด้อมื้อนี้
กินเห็นป่ะนี่
เริ่มมีการปั่นไฟแล้วครับ ไฟ ไฟรอบๆก็จะติด ไฟห้องน้ำก็จะติด แต่ว่า น้ำก็อาจจะไม่มีเหมือนเดิมนะ
ตักเลยตักเลยโอ้ยอยากได้น้ำมันไหม ชอบน้ำมันไหม
อ๋อราดให้ด้วย มีหลอดดูดอยู่นะ <laughs> ไม่ ถ้าไม่มีไฟฉายก็แย่
ใช่
แต่ว่าน่าน่าจะมีเจ้าหน้าที่แบบล้างพายเก็บตกอยู่มั้ง
วันนี้มาบ่ายสองนี่เนาะ
อืม กินข้าวด้วยกันไหม มากินข้าวด้วยกัน <laughs> นั่งด้วยกันนี่อุ่นๆ ไม่ต้องดูมันแล้วทะเลมงทะเลหมอก ไม่ทันละสายซะขนาดนี้ เมื่อคืนเพลียมากเลยครับ นอนหลับยาวเลย
โอ้ยผึ้ง ผึ้งเนาะ คนที่อื่น
ก็มีนะ กรุงเทพ
หรือว่าคนแถวนี้เขาน่าจะ
วันนี้ว่าจะกลับแล้วแหละเพราะว่า ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่น้ำ น้ำใช้ไม่มีเลย น้ำกินก็ต้องซื้อเอา เดินมาได้ประมาณร้อยเมตรก็เหนื่อยแล้ว ทางนู้นไปเขาแม่ย่า มันก็เป็นทางเดียวกันกับเขาภูกานั่นแหละครับ เมื่อวานไปมาละ เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวเรามาแวะชม ผาชมปรุงนะครับ ผาชมปรุงก็จะอยู่ ตรงข้ามกับผานารายณ์ นี่แหละเพราะว่าสุดตรงนี้แหละ ปวดขี้ว่ะ เดี๋ยวลองไปนั่งดูตรงนั้น ถึงแล้วครับ เขาแม่ย่า โอ้ย เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะ ถึงแล้วครับเขาแม่ย่า จุดชมพระอาทิตย์ตก เขาพระแม่ย่าความสูง หนึ่งพันสองร้อย เมตร เมื่อวานนี้มาไม่ถึงตรงนี้ เห็นคนขึ้นมาเยอะก็เลยไม่ได้มา นี่นะครับ วิวตรงนี้ เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตก มีโขดหินไว้ให้ถ่ายรูปเยอะเลย ถ้าไม่ขี้เกียจนะ ก็หา location ถ่ายรูปได้สวยๆหลายจุดนะครับ แถวนี้ แต่ยังไงก็ต้องระวังหน่อย เพราะว่า สูงอยู่เหมือนกัน ข้างล่างก็ ข้างล่างก็เป็นเหวลึกลงไปนะครับ สำหรับผมนะ แค่นี้ก็เพียงพอละ แค่ได้เห็น ธรรมชาติ ที่มันอุดมสมบูรณ์ บอกลดควัน ไปกลับดีกว่า ส่วนภูกานั้นผมก็คิดว่าผมจะไม่ไปแล้วนะ เพราะว่าไปอีกหนึ่งกิโลกว่า เวลาตอนนี้ก็จะใกล้เที่ยงแล้ว เดี๋ยวลงไปไม่ทัน เพราะอยู่อีกคืนคงไม่ไหวแล้ว น้ำไม่ได้อาบ เพื่อนผมก็จะไม่ไหว ไปกลับดีกว่า สำหรับใครที่จะมาเที่ยว เขาหลวงนะครับ เขาหลวงสุโขทัย ก็ เตรียมตัว ร่างกายมา ให้ดีนะครับ เพราะว่าที่นี่ก็ ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกัน นะ ก็โหดเอาเรื่องเหมือนกัน ความสูงจากระดับน้ำทะเลเท่า เท่าเท่าภูกระดึงนะครับ แต่ว่า ระยะทางที่สั้นกว่านั้น มันมีนัยสำคัญนะครับ มันจะต้อง เดินขึ้นชันกว่านะครับ เดี๋ยวกลับไปเก็บข้าวของครับ แล้วก็เดินลงเขาเลย ลงวันนี้แหละ การออกเดินทางของผมในแต่ละครั้ง จะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามามากมาย ก่อนการเดินทาง ผมมักจะวาดฝันเอาไว้อย่างสวยหรู แต่พอเอาเข้าจริงๆ ก็จะมีเรื่องราวอื่นเข้ามาแทรกได้ตลอด จนบางครั้ง ผมเองก็หลงลืมไปว่าผมมีแผนอยู่ รู้ตัวอีกทีก็ตอนกลับมาแล้ว ผมว่าการได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเป็นอะไรที่ดีมาก ธรรมชาติเองก็มักจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ได้เสมอ การมาเที่ยวครั้งนี้ แม้จะมีบางอย่างผิดไปจากแผนบ้าง แต่ลึกๆแล้วผมก็ยังรู้สึกอิ่มเอมใจ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ก้าวขามาสัมผัส และสูดอากาศในป่านี้ ถ้ามีโอกาสผมจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง เขาหลวงสุโขทัย